สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องเอฟซีเด้อค่ะ มื้อนี้ลงมายามเห็ดขมยูคาในป่าแถวบ้านเด้อค่ะ อาจสิบ่ได้แต่งโตเรียบร้อยปานใด ไปค่ะ ไปเบิ่งว่าสิมีให้เก็บบ่เด้อค่ะพี่น้อง ไป พี่น้องเอ้ย ถ้ามีกะเบบีค่ะ รุ่นนี้ค่ะ เป็นหยัง โอ้ย ถ้ามาบ่ทันนี่คือ อิหยังเกาะ กระบงกือกินเบิดแต่ นี่ค่ะ นี่เด้ เห็นอีกอยู่นี่ หลุมนี่มันเป็นหลุมไกลๆ บ้าน ใช้คำว่าหลุมเด้อค่ะ เพราะว่ามันเป็นหลุมลงมา คนก็สิลงมาหลาย เทื่อแหน่ก็ทัน เทื่อแหน่ก็บ่ทันเขา ถ่ายรูปก่อน หลายแต่บ่ทันเด้อค่ะ ป่าในบ้าน ออกบ่ทันหลายเด้อ ปกติหม่องนี้นี่สิออกหลายแฮง ออกหลายจนพอได้เก็บกินเก็บแกงพุ้นล่ะพี่น้องนี่ นี่อีกดอกหนึ่ง คนเขามาเก็บไปแหน่แล้วนี่ นี่อีกดอกหนึ่ง โอ้ย กำลังเป็นเบบี <laughs> ยังน้อยอยู่ได้เนี่ย อู้ บาน นี่อีกดอกหนึ่ง โอ้ ขึ้นล่า นี่ก็แม่น <laughs> ดอกคู่ เนาะ ดอกหาย คือเหลือแต่ตอ เหลือแต่ขาพี่น้อง อุ้ย มาพ้อเขาตัดไป อุ้ยอะ มึงเสือมันกำลังเป็นดอก หามึงก่อน กำลังเป็นเสือหลายเลยพี่น้อง มึงยะ กำลังจะเป็นดอกน้อยๆ ปิดไว้ พ้อดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ พ้อดอกใหญ่ เห็ดผึ้งเหลืองเด้อค่ะนี่ นี่อีกดอกหนึ่ง พอได้กินอยู่ โอ้ ดอกน้อยเนาะ เห็นหมู่เขาพากันได้แต่ดอกใหญ่ๆ หน่อยก็ได้แต่ดอกน้อยๆ วะ หาอีกพี่น้อง เหลืองๆ เสือมันเห็นบ่เนี่ย เสือมันได้อพี่น้อง ปิดไว้ เดี๋ยวสิมาใหม่ เดี๋ยวจะมาใหม่นะจ๊ะ พ้ออีกแล้ว นี่ อ๋อ พี่น้อง มาพ้อตอนมันน้อยอะ นี่ เต็มเลยอะ มองนี้อีกนี่ นี่ อ๋อ เสียวดีบ่ น่ะ อุ้ย เสียวดีบ่พี่น้อง ถ้าถิ่มไว้นี่ มันสิยังได้มาเก็บบ่ อุ้ย เขาเหยียบแม่ พี่น้องมึง ฮอยเขาเหยียบ อู้ เขาบ่เห็นว่าคือ นี่ แม่นเบิดเลยนี่ คือสิบ่ใหญ่ว่ะ สิบ่ใหญ่พี่น้อง อันนี้มึงส่ง เปลี่ยนหมายแล้วเด้อพี่น้อง ลองมาสำรวจอีกป่าหนึ่ง เพราะว่า ไปเห็ดขมบางหนึ่งบ่ค่อยมีปานใด เลยมาเปลี่ยนหมายสำรวจป่าไปเรื่อยๆ เผื่อมันหมานเด้อค่ะ นี่มานำกันหลายคนอยู่เนาะ แต่บ่ทันเห็นหยังพออย่างอยู่ คือเปาะเนาะพี่น้องเนาะ คือเปาะป่าแหม คือบักตูบหมูบแหม แต่บ่แม่นเด้ ดมกลิ่นแล้วก็แม่น บักตูบหมูบใบมันต้องติดพื้น นี่แหม นี่ บ่แม่น ตัวหมูได้นี่
นี่เพิ่นละคู่อยู่กำลังขึ้นเนี่ย เห็ดเสือเต็มอยู่นี่อะ
ไห้ไห้
นี่เด้นี่
อู้ เห็ดผึ้งเหลือง
เสือเต็มอยู่นี่
อุ้ย หาทั่วมานี่ อี ถ่ายรูปกัน ถ่ายรูปกัน อุ้ย ดอกบักใหญ่
โอ้ย เห็นดอกมันก็มีแห้งแล้ว
โอ้ ว่าแต่สิบ่ได้พี่น้องเอ้ย มันมาปิดไว้บ่ อี
เห็นบ่
ก็ยังงามเลย อีบ นี่เด้นี่ เก็บบ่ เก็บบ่ โอ้ย บักยางงามนะ
ตะกร้าอยู่ไสของพี่หนุ่ย
มันกำลังขึ้น มันบ่ค่อยขึ้นหลาย
อีพอ ได้ละเด้อ
นี่เด้ดอกนึงนี่นะ
นั่นนั่น เอาเลย
ให้แป้แน่ก็บอก
เก็บเลย เก็บเลย
นี่เด้ มันกำลังขึ้น
โอ้ กำลังยางงามจ้ะ
มันคือดึงบ่ออก
มันคือดึงบ่ออก นี่ป่านนี้เขาเห็ดผึ้งเหลืองหลายเด้อเนาะ
นี่ละเอาไปแกง
นี่ละไปแกงอย่างแซ่บ อีบ ดอกกำลังงาม
ๆ แซ่บคือกันเหรอวะ
โอ้ อีกแล้วพี่น้อง ดอกยางงาม มานี่แล้ว ได้ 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 อู้ กำลังออก อ๋อ สามดอกเลย เออ
วิ ออกดีว่ะ
นี่ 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 เก็บเลยเด้อลูกพี่
โคตรมันใหญ่เลยว่ะเห็ด
อู้ จ้ะแม่ นี่แหละมันแซ่บ โอ้ มันเปิดเพลงฟังสวย จะถ่ายลงยูทูบยาย
โอ้ ยูทูบของเขาคนนั้นนะ
จ้า
เก็บเห็ด
เก็บเห็ด เก็บเห็ด นี่ อุ้ย ดอกกำลังงามๆ เออ ต้องเก็บเลย
ถ่ายคลิปตัว
เออ ถ่ายอยู่นี่ เก็บตัว
อุ้ย อย่างงามอะ แม่เห็ดเบื่อบ่เลย ก็ติดไป
โอ้ เข้าท่าเว้ย
นี่ อู้ เสือกำลังขึ้นอยู่นี่เด้
เออ ปิดไว้เด้อ นี่
อย่างงาม
นั่น อีกดอกหนึ่งเห็นบ่น่ะ อู้ พุ้นเขาเก็บกันอยู่ทางพุ้น
อ๋อ
นี่ค่ะ เก็บมาเบิ่งจุ่มนี่ ดอกใหญ่บ่ล่ะ
ดอก
อู้ กำลังเป็นจุ่มยาย อุ้ย ไปตะมวนน่ะ เก็บเลยลูก เก็บเลย หยิบยา อู้ บักอย่างหลายดอก นี่
มันสิแดง
โอ้ย เดี๋ยวสนิทกัน เดียว ไปอีถก ไปอีถกริมมูล เนี่ย ยอดใหญ่ๆ บ้านทางนี้เขาบ่ฮู้กินเด้อพี่น้อง เห็นอีกแล้วพี่น้อง นี่ เห็นบ่นี่ เอ้ย โอ้ย คือเอายากแท้ โอ้ย นี่ อุ้ย เป็นโตบักอย่างใหญ่ ป๊าดที่โถ นี่ดอกหนึ่ง นี่ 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 โอ้ย ต้องเอามีด เอามีดเด้อ อุ้ย มาแล้วหนึ่งดอกนี่ อีกหนึ่งดอกพี่น้อง อีกหนึ่งดอก อุ้ย อู้ ยังเอา <laughs> แดดยังเอา ยังฮ้อน ได้แล้วค่ะ
เออ ไม่ได้หัวอะไรเลย
อีพ่อ มาได้อีพ่อเอ้ย
มันออกแถวนี้ตัวนี้ คุณไปหาแล้วคุณจ้ะวะ
<laughs>
เออ เอาละดอกหนึ่ง ดอกแรก ดอกแรกแหงมัน
โอ้ ตาย ตาย ตาย
ยังอ้วนเนาะ เอ้า ยังจุ่ม ยังจุ่ม ยังงามเลย
จุ่มกำลังงาม โอ้ย ถ่วงเห็ดบางหนึ่งแม่กูตกใจเบิด มือสั่น จักมือสั่นหิวข้าว จักมือสั่นตื่นเต้น มีอยู่สองอย่างนี่แหละนี่ นี่ไง อยู่ตรงนี้ไงคะ นี่ไงคะคุณ
ยังงามเนี่ย
อันนี้อีกล่ะ อู้ เขาว่า อุ้ย กูขาเห็ดแม่
กูยังแห้งอะ
อู้ ทอกูยา เดี๋ยว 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 ไปถ่ายรูปมันก่อนเนาะ
เดี๋ยวกันนะ
อีบขาอย่างใหญ่ อีบ อู้ ขวัญ มึงขา อีบขาแม่ เสื้อมันยา อู้ ปิดไว้ ปิดไว้ อู้ สิไผเฮ็ดมันนี่ เบบี เบบี
มันลอย
สิมีอยู่ได้นี่ ขาเห็ดนี่ยังใหญ่อยู่แท้ ใหญ่พะโล อุ้ย อุ้ย กำลังเป็นเด็กน้อย ไปเลยแล้ว หาย นี่ พี่น้อง ถือว่ามื้อนี้ได้อยู่พี่น้องแกงหนึ่ง บ่น้อยแล้วก็บ่ได้หลาย พอได้กินอยู่ค่ะ เป็นป่าใหม่เด้อค่ะ ป่านี้หนุ่ยบ่เคยมา ลองมาเบิ่ง ก็ถือว่ามีให้เก็บนะคะ บ่เสียเที่ยว ก็คลิปนี้ก็สิจบลงส่ำนี้ล่ะค่ะ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมเด้อค่ะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันตลอด ถ้าจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์คุยกันเนาะค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ